สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูนะครับไลฟ์สดใน Facebook นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สตรีมเกมนะครับหรือว่าไลฟ์สดขายของนะครับและมียอดคนดูน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ kmm-h.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้เข้าใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่2ช่องด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะครับ พอสมัครใช้งานก็เรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ kmm-h.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้หรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้มาที่เมนูเติมเงินกันก่อนเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ ต่อมาช่องทางที่2ก็จะเป็นช่องทาง QPay นะครับในช่องทางนี้นะครับก็จะสามารถใช้ได้อีกหลายช่องทางนะครับ ก็จะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นการโอนเงินแนบซิมนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมานะครับพอเราเติมเงินกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์มFacebook นะครับผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับ วันนี้เราจะเพิ่มยอดคนดูนะครับไลฟ์สดนะครับหรือว่า live stream นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่เพิ่มคนดูนะครับ live stream S3 ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อเลยนะครับ ในบริการจะมีอยู่หลายตัวบริการให้เลือกใช้นะครับจะมีระยะเวลาในการขึ้นของคนดูนะครับตั้งแต่30นาทีนะครับ ถึง240นาทีกันเลยนะครับก็ rate ราคานะครับก็จะต่างกันนะครับตามระยะเวลานะครับในการขึ้นของคนดูนะครับคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้นะครับแนะนำนะครับให้คุณผู้ชมอ่านตรงหมายเหตุตรงนี้ลงมาเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่หน้าไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับของไลฟ์สดนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่10นะครับถึง 20,000นะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดไปกี่คนนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมก็จะใส่ไปที่100คนเลยนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยจะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ และต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับของไลฟ์สดที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำนะครับ ให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปนะครับเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ไลฟ์สดถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าลิงก์ไลฟ์สดของเราไม่ถูกต้องนะครับยอดคนดูไลฟ์สดก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ก็ถูกต้องนะครับก็กดออกเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับ ก่อนที่เราจะกลับไปดูยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook ของเรานะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการสั่งซื้อหรือว่ามีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ก็ให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับก็จะมีให้เลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับช่องทางที่2ก็จะเป็นช่องทางไลน์นะครับ นี่ก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับ แล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับ แล้วอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะครับก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับก็จะมีลิงก์ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เพื่อแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยครับ ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำถึง 5% กันด้วยนี่ครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมมาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกมานะครับโดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเข้าเครดิตให้เราตรงนี้เลยนะครับ โดยที่จะคืนบางส่วนหรือว่าคืนทั้งหมดเขาก็จะ มีบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วต่อมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง130 คนกันแล้วนะครับ ก็จะมีขึ้นเกินมาบ้างคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ นี่ก็แถมมาถึงประมาณ 20-30 คนกันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปนะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ